เกิดมาตัวเตี้ยนะคะ ต้องใช้ตัวช่วย อ่า เปิดแล้ว มาที่สุด เกิดมาตัวเตี้ยแท้แล้วดูสิ เราต้อง ร้อนเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ เอาแค่เลขสี่พอ เขาเจาะจงมาเลขสี่นะคะ เปิดฮีตเตอร์นะคะ ทุกคนทำความร้อน เราไม่มีแอร์นะคะ เราความร้อนจากฮีตเตอร์คือตัวนี้นะคะ นี่ เปิดความร้อนนะคะ ให้ลูกค้า เวลาลูกค้าหนาวเด้สวัสดีค่ะชอค่ะ สวัสดีวันพุธเอ้ย ขอโทษค่ะ สวัสดีวันพฤหัสที่สิบหกนะคะ ใครถูกหวยบ้าง <laughs> หนึ่งในนั้นไม่ใช่ช่อแน่นอน เพราะว่าช่อไม่เล่นหวยนะคะ ก็ไม่ใช่ว่าไม่เคยเล่นนะเล่น แล้วทีเนี้ยพอเล่นทีนึงคือไม่ได้แค่สองสามร้อยนะคะ ช่อเล่นเป็นหลักหมื่นต่องวดนะคะ ไม่ใช่ต่อเดือนนะต่องวด แล้วพอแม่ช่อมาเห็นหางเลขของช่อปุ๊บ <gasps> หยุดเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราแกกลัวว่าช่อจะไม่หยุดแกก็เลยบอกว่าสัญญากับแม่สาบสัญญาและสาบานว่าจะไม่เล่นหวย อะไรอย่างเงี้ยเหมือนแกกลัวว่าช่อจะหมดตัวเพราะว่าหวยแล้วช่อก็เป็นคนบ้าเหมือนซื้อหวยแล้วฉันจะต้องรวยเพราะหวยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซื้อทีนึงก็แบบ จุกนะคะ ก็เลยสัญญากับแม่ว่าจะไม่เล่นหวยอีกจะไม่จะไม่ไปวุ่นวายกับหวยนะคะ ก็นั่นแหละค่ะได้เก็บเดือนได้เก็บ week ละสิบได้เก็บ week ละหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น <laughs> อ่ะมาค่ะทุกคนวันนี้ก็วันวันพฤหัสนะคะ ก็เข้าเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ สภาพอย่างที่ทุกคนเห็นเลยหนาวหนาวแห้งๆนะคะ ทางโรงแรมก็ให้เปิดฮีตเตอร์นะคะ เอ่อ ทางโรงแรมนะคะ ให้เปิดฮีตเตอร์จนถึงเลขสี่เลขสี่เนาะวันนี้ชอบเปิดถึงเลขสี่นะคะ ก็จะเปิดไอ้ข้างบนตรงห้องน้ำนะคะแหย่ตัวเตี้ยเกินก็ต้องเอาไม้ไปแหย่นะคะ ไปเปิดแล้วก็มาเปิดฮีตเตอร์นะคะ ให้ความร้อนมันทำงานเนาะถ้าสภาพอากาศนะคะอยู่ที่ ไม่ติดลบนะคะ อยู่ที่ประมาณสามถึงเจ็ดองศา เราจะเปิดที่เลขสี่นะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่อาทิตย์ไหนที่สภาพอากาศติดลบนะคะ ติดลบตั้งแต่ติดลบหนึ่งจนถึงติดลบสิบองศานะคะ เราจะเปิดฮีตเตอร์เราจะเปิดฮีตเตอร์จนถึงเลขสิบนะคะเฮิร์กสุดเลขเก้าหรือเลขสิบดูก่อน <laughs> อ้าว อ๋อ เลขเก้าค่ะทุกคน สูงสูงสุดคือเลขเก้านะคะ อ้าว ปิดม่านไม่ได้อีกสูงสุดถึงเลขเก้านะคะ สภาพอากาศถ้าเป็นติดลบตั้งแต่หนึ่งถึงถึงติดลบสิบองศานะคะ เราจะเปิดเอ่อถึงเก้าองศาเราจะเปิดฮีตเตอร์ถึงเลขเก้าเลยค่ะ ประมาณว่าลูกค้าเปิดประตูมาปุ๊บความร้อนตีหน้าเลยป้าบ <laughs> อ่ะค่ะ เห็นสภาพแบบเห็นสภาพอากาศแบบนี้แล้วไม่อยากเลยค่ะทุกคนไม่อยากเลย เพราะว่าอะไรทุกคนสภาพอากาศแบบนี้มันทำให้คนที่ร่าเริงนะคะ กลายเป็นโรคซึมเศร้าได้ อันนี้คือเรื่องจริงค่ะ เพราะว่าช่อเคยผ่านมาแล้ว ช่วงที่ช่อจะย้ายมาอยู่ประเทศสวีเดนนะคะ แฟนช่อคุยกับช่อว่าเธอเอ่อเธอลาออกจากงานนู่นนี่นั่นมาได้ไหมแล้วมาอยู่ด้วยกันมาสร้างครอบครัวด้วยกันนะคะ จริงๆอ่ะช่อยังถามตัวเองเลยทำไมฉันต้องอดทนอดกลั้นอะไรขนาดนี้อยู่ที่อยู่ที่ทำอ่าอยู่ที่ประเทศไทย ช่อมีงานช่อมีร้านสองร้านที่จะต้องดูแลคือช่อไม่ลำบากเลยทำไมช่อต้องมาลำบากอะไรขนาดนี้ อยู่ที่อยู่ที่ประเทศไทยทำงานเป็นพนักงานเอ่อเช็คสต็อกนะคะ นั่งอยู่ในออฟฟิศเออเวลาของมาก็แค่ไปดูของแค่นั้นเอง แล้วก็สแกนตามเครื่องแค่นั้นเองทำไมฉันต้องมาทำอะไรแบบนี้ แต่ก็นั่นแหละค่ะเพื่อสร้างครอบครัวก็ต้องมานะคะ แต่ว่าก่อนที่ช่อจะย้ายมาอยู่จริงๆอ่ะช่อเคยคุยกับแฟนว่า เธอฉันขอ ไปทดลองก่อนได้ไหม แฟนก็บอกว่า hur ยังไง ด้วยความที่ช่อน่ะได้ยินได้ยินจากพี่ๆหลาย ๆ คนนะคะ ที่ได้แฟนเป็นคนต่างชาติเนาะเขาบอกว่าให้ไปทดลองก่อนนะช่อหนึ่งเพื่ออนะเผื่อมันไม่แน่นอนเผื่อเธออยู่ไม่ได้ ภาษาภาษาเอยสภาพอากาศเอยเผื่ออยู่ไม่ได้ แล้วเธอก็ต้องทิ้งงงทิ้งงานเขาก็เลยแนะนำนะคะ ว่าให้ช่อน่ะมาทดลองก่อนว่ามันอยู่ได้ไหม ช่อก็เลยขอแฟนมานะคะ สภาพเอ่อ ที่ประเทศสวีเดนจะมีสี่ฤดูกาลฝน หิมะ ฤดูร้อนฤดูและฤดูใบไม้ผลิซึ่งสองฤดูนี้ฤดูร้อนกับฤดูใบไม้ผลิช่อไม่ขอมานะคะ เพราะว่าช่อรู้แล้วเอ้ยฤดูขอโทษค่ะฤดูร้อนกับฤดูฝนช่อไม่ขอมาช่อขอมาแค่ฤดูใบไม้ผลิกับ ฤดูหิมะนะคะ เพราะว่าช่ออยากมาลอง แล้วมันก็เป็นจริง ๆ ค่ะทุกคน หนึ่งคือช่อไม่รู้ใครช่อไม่รู้จักใครเลยช่อรู้จักแค่คนเดียวคือแฟนช่อ เวลาช่อมาถึงช่อไอขอโทษค่ะ ต้องบอกก่อนว่าช่อมาอยู่ที่เนี่ยสามเดือนนะคะ เราจะได้วีซ่าท่องเที่ยวสามเดือนมามาเยี่ยมแฟน ช่อก็อยู่สามเดือน ช่อเป็น ช่อเป็นอาการที่ว่า ขัดส้วมอยู่ก็ร้องไห้ ทำกับข้าวอยู่ก็ร้องไห้ กินข้าวอยู่ก็ร้องไห้ ช่อก็เลยถามตัวเองว่าฉันเป็นอะไรนะคะ ก็เลยบอกแฟนว่า เธอฉันมีอาการแบบนี้นะ ไม่ได้ช่อไม่ได้คิดถึงบ้านไม่ได้คิดถึงอะไรนะคะ อยู่ๆมันก็น้ำตาร่วงออกมา อยู่ๆมันก็เศร้าข้างในเนี้ย เราก็เลยคุยกับแฟน แฟนบอกว่า เป็นเพราะว่าสภาพอากาศ คือหนึ่งสภาพอากาศอย่างเงี้ย มันแห้งๆอย่างเงี้ย เราไม่รู้ว่าเราจะออกไปไหน เราเราเราไม่รู้ว่าเราจะคุยใคร มันแตกต่างจากเมืองไทยมากเลยนะคะ ที่เมืองไทยถ้าเกิดว่าร้อนคือเราโอ้ไปเข้าไปหาห้องแอร์ดีกว่า ไปเที่ยวห้าง ไปเที่ยวห้างไปเจอคนที่เขาพูดภาษาเดียวกันกับเรานะคะ เราอันนี้คือไม่เหงาเลย แต่ว่าที่นี่ ภาษาก็ไม่ใช่ สภาพอากาศก็ไม่ใช่ พอออกไปข้างนอก คือมันหนาวแล้วอะพอออกไปข้างนอกมันก็หนาวอีก แล้วไปเจอคนที่ไม่ได้คุยภาษาเดียวกับเรา มันทำให้เราแบบ down down จนถึงศูนย์ down จนถึงตกเหวไปเลยนะคะ มันเลยทำให้ช่อคิดว่า ใครนะคะชอช่อต้องออกมาพูด <laughs> ใครนะคะที่อยากจะมาอยู่ต่างประเทศนะคะ ให้ทดลองก่อนทุกคน ให้ทดลองก่อน น้องเขาที่เลิกกับช่างอะช่อเข้าใจน้องดีที่สุด เพราะว่าอะไรหนึ่งน้องเขาไม่รู้จักใครสองภาษาน้องไม่ได้ และสามสภาพอากาศอย่างนี้ สภาพอากาศอย่างเงี้ยนะคะ อยู่ช่อก็ยังตั้งคำถามเลยว่าทำไมช่อต้องมาอยู่ที่สวีเดน ทั้งทั้งที่อยู่ที่เมืองไทยคือช่อสบายอะ่ะช่อทำงานดีช่อมีร้านเป็นของตัวเองตั้งสองร้านสองสาขา แล้วทำไมช่อต้องมาอยู่อย่างนี้ เพราะว่าคำว่าครอบครัวนะคะ ช่อถึงบอกนะคะว่าใครนะคะที่มาใครที่จะเดินสายฝอนะ โอเค ถ้าเดินทางฝั่งที่แบบว่ามันร้อนโอเคอยู่ทางออสเตรเลียทางออสเตรียหรือออสเตรเลียนะคะ มันอาจจะไม่หนาวมากเหมือนประเทศไทยเนาะเออเหมือนที่ยุโรปเนาะ ทางนั้นอาจจะดีอยู่ แต่ทางนี้ทางยุโรปคือต้องเตรียมใจมาเลยค่ะคำว่าอดทนค่ะทุกคน แต่ถ้าคุณมีพื้นฐานความรักอย่างช่อไม่ยกตัวอย่างใครเลย <laughs> ถ้าคุณมีพื้นฐานความรักนะคะ ความเข้าใจกันอ่ะ มันจะอยู่ได้ค่ะทุกคน ซึ่งช่อเห็นหลาย ๆ คนมากที่เอาลูกมานะคะ คือที่ชอบพูดเนี่ยเพราะว่าคนใกล้ตัวนะคะ อย่างอย่างพี่คนที่รู้จักเป็นคนอุดรแกเอาน้องมานะคะ คือน้องเป็นโรคซึมเศร้าไปเลยหนึ่งน้องน้องมา น้องไม่มีเพื่อนแล้วน้องมาเรียนที่เนี่ยมันมันเจอแต่คนมันเจอแต่คนเอ่อสเวนมันเจอแต่คนต่างชาติ ซึ่งต่างชาติในที่นี้ก็คือไม่ใช่คนพูดไทยแน่นอน อาจจะเป็นคนเวียดนาม อาจจะเป็นคนสิงคโปร์อาจจะเป็นคนไต้หวันนะคะ ซึ่งไม่ใช่พูดภาษาไทยแน่นอน และเราไม่รู้ว่าน้องอะไปเวลาไปโรงเรียนอะน้องจะโดนอะไรบ้างนะคะ อาจจะโดนบูลลี่น้องรู้สึกไม่ดีนะคะ สรุปน้องก็เป็นโรคซึมเศร้า อยากแต่จะฆ่าตัวตายอย่างเดียวก็ต้องไปพบหมอทุก ๆ เดือนนะคะ อย่าอย่านะคะ ทุกคนใครที่แบบว่าคิดว่าการที่จะเอาน้องมาอยู่ต่างประเทศอะต้องถามน้องก่อนว่าน้องโอเคไหม ถ้าเกิดว่าน้องไม่โอเค ก็อย่าฝืนน้องเลยค่ะ เพราะว่าสิ่งที่จะตามมาน่ะ มันอาจจะร้าย มันอาจจะร้ายมากกว่าอนาคตที่สดใสที่คุณวางไว้ให้น้องนะคะ นั่นแหละค่ะทุกคน พอชอบมาเจออย่างเงี้ยชอบแบบ <sighs> สีสีต้องใจเย็นๆก่อนนะคะ สีจะบอกว่าสีทนได้ <laughs> มาเจอสภาพอากาศอย่างนี้ก่อน นั่นแหละค่ะทุกคน แต่ถ้าใครชอบนะคะ ใครที่ชอบแบบหน้าหนาวนะ ไม่แนะนำเลยค่ะ ยุโรปดีที่สุด ดูหนึ่งไม่เจอแดดไม่ไม่มีแดดให้เลียหน้าเลย <laughs> ใครที่ชอบก็ชอบจริงนะคะ ใครที่ไม่ชอบก็จะเป็นเหมือนโรคซึมเศร้านะคะ สภาพอากาศทางยุโรป ที่มีความเสีย ที่มีความเสียนะคะ ก็คือเนี่ยแหละค่ะ หน้าหนาวสำหรับช่อนะคะ หน้าหนาวเป็นสภาพที่เสียที่สุดที่ช่อสัมผัสมาได้นะคะ เสียสุขภาพจิต เสียสุขภาพ เสียสุขภาพจิต เสียทั้งเอ่อเอ่อเขาเรียกอะไรคะ สุขภาพร่างกาย เพราะว่าหนึ่งเราไม่เราไม่ได้เจอแดด เล็บไปแน่นอน ผมไปแน่นอน ผิวไปแน่นอน <laughs> เพราะว่าแห้งมาก อ้าว คุยไปคุยมาก็จะเข้าสี่โมงแล้ว โอเคค่ะทุกคน ขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะคะ เหลือหนึ่งชั่วโมงเอง ขอให้เป็นวันที่ดีๆของใครหลายๆคนนะคะ ไปแล้ว เตรียมใจนะคะ ใครที่จะเดินสายฝอขอให้เตรียมใจไว้นะจ๊ะสาว <laughs> พกมาแค่อย่างเดียวคือ อดทน ไปแล้วค่ะ